ฮัลโหล คงไม่มีแฟนๆ Disney คนไหนที่ไม่รู้จักปราสาทของเจ้าหญิง Disney แต่คุณคุณคุณเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะ ว่าปราสาทในการ์ตูน Disney เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจ หรือสร้างมาจากปราสาทจริง ปราสาทไหนที่ตั้งอยู่ประเทศไหนกันมั่ง ซึ่งแน่นอนแหละในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ปราสาทของเจ้าหญิง Disney ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้ inspiration มาจากโลกของความเป็นจริง งั้นวันนี้ เอส พี วาย จะพาไปเซาะแซะแกะเผือกกับ สิบ ความลับปราสาทเจ้าหญิง Disney ต้นฉบับกับเวอร์ชันการ์ตูน ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย หนึ่ง ปราสาทจากเรื่อง Sleeping Beauty โดยปราสาทจากเรื่อง Sleeping Beauty เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทนอยชวานชสไตน์โดยปราสาทนี้มีที่ตั้งอยู่ในเมืองบาวาเรีย ประเทศเยอรมนีนั่นเอง สอง หมู่บ้านพาชา จากเรื่องจักรพรรดิกลายพันธุ์อัศจรรย์พันตอง โดยหมู่บ้านนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาชูปิกชู ที่ตั้งอยู่ในเมืองคัสโก ประเทศเปรู ในขณะที่จักรพรรดิคัสโกก็ตั้งชื่อตามหมู่บ้านคัสโกอีกด้วย สาม ปราสาทของเอลซ่าในเรื่อง Frozen โดยปราสาทของเอลซ่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก
Hotel de Gans.
ซึ่งเป็นโรงแรมที่จะสร้างขึ้นทุกๆฤดูหนาวในเมืองเคนเบิร์กของแคนาดา โดยโรงแรมนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม เพียง สาม เดือนเท่านั้น และในปี สองพันสิบสี่ โรงแรมนี้ก็มีลวดลายเหมือนใน Frozen แน่นอนว่ามันดึงตาดึงใจแขกที่มาพักได้เยอะพอสมควรเลยแหละ สี่ ปราสาทของเจ้าชายอีริกในเรื่อง The Little Mermaid การ์ตูนนางเงือกสุดคลาสสิกของ Disney ซึ่งฉากปราสาทริมทะเลหรือฉากปราสาทของเจ้าชายเอริกได้รับแรงบันดาลใจมาจากเชลลอน ริมทะเลสาบเจเนวาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ห้า ปราสาทดันบ็อกซ์จากเรื่องบิฟ ปราสาทดันบ็อกซ์มาจากดอนมอตา มีที่ตั้งอยู่ในประเทศสกอตแลนด์นั่นเอง หก ปราสาทของสุลต่านจากเรื่องอลาดิน แน่นอนว่า inspiration นี้มาจากทัชมาฮาล อันนี้น่าจะเดาไม่ยาก เพราะว่าฉากของอลาดินที่ตั้งอยู่ในเมืองอักราบา ใกล้กับแหลมอาราเบียน ซึ่งทัชมาฮาลก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่จะนำมาเป็นการ์ตูนในแอนิเมชันอลาดินนั่นเอง เจ็ด ปราสาทของราชินีสโนไวท์ แน่นอนว่าปราสาทนี้มาจากปราสาทเซโกเวีย ตั้งอยู่ในเมืองเซโกเวีย ประเทศสเปน โดยคุณสามารถเดินชมรอบๆปราสาทได้ในฤดูร้อน แปด ปราสาทจากเรื่องราพันเซล มาจากมอนเซนมิเชล เนื่องจากผู้บริหารแอนิเมชันของ Disney ชอบปราสาทนี้เป็นพิเศษ ซึ่งเขาบอกว่าปราสาทนี้เป็นปราสาทที่สมบูรณ์แบบสำหรับเทพนิยาย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเลือกใช้ปราสาทนี้อีกครั้งในเรื่องราพันเซล เก้า เมืองใต้สมุทรของแอตแลนติส แอนิเมชัน Atlantis ของ Disney ได้นำเอาอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาลของนครวัดนครธมของกัมพูชามาตกแต่งใหม่กลายเป็นที่อยู่ของเผ่าที่มีอารยธรรมสูงส่ง โดยนครวัดเนี่ยก็ได้รับยกย่องว่าเป็นสถานที่ของศิลปะมายันและสถาปัตย์แบบอินเดีย สิบ ปราสาทของเจ้าชายอสูร ปราสาทที่อยู่กลางป่าอันลึกลับซ่อนตัวอยู่ของเจ้าชายผู้รูปงาม ถูกสาปให้เป็นอสูร โดยปราสาทนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังชองโบจากประเทศฝรั่งเศส เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับต้นฉบับปราสาทและเวอร์ชันในการ์ตูน Disney ถ้าชอบใจอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอส พี ไอ ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ